กำลังลบลงมาจากเมืองแอดเชียงข้อสบเบาชายแดนเวียดนาม มาฮอดหม่องนี้เพิ่นเข้าโรงเรียนเพิ่นเห็น ว่าจะเอาขนมมาแจกเพิ่นแล่นลงมาแต่ผลเลยครับโรงเรียนพูนพูนพูนแตกสวดลงมา มาเบิดโรงเรียนเลย มาฮอดนอกโรงเรียน <laughs> เป็กยุกะมานี่ กินแล้วบ่ข้าวอิ่มแล้วบ่
อันนี้บอกปองปลากับปลาไหนอันเป็นกันลง
บรรณยมครับบรรณยม หมู่บ้านหัตถกรรมฝีมือขสารแอบเขา เบิ่งหลายคนก็คอมเมนต์มาอยู่ อันเพิ่นสานอีหลีหรือเพิ่นเฮ็ดมือยองแงกยองแงกซื่อๆว่าซะ เดี๋ยวสิเบิ่งใกล้ๆแล้วเพิ่นสานอีหลีบ่นี่ นี่เพิ่นนับเด้อเฮานับนับลาจักปี เจ้าจักปีแล้ว ฟังเข้าใจบ่ อายุเท่าใด ท่านอายุเท่าใด
อันนี้ได้ห้าปีแล้วอันนี้
ห้าปีโอ้ เพิ่นสานอีหลีเด้อบางคนก็สานไว้บางคนก็กำลังสานนี่เห็นบ่นี่เพิ่นค่อยๆปล่อยอันเส้นข้างบนลง ทับกับเส้นข้างล่างดะเดินขึ้นเอาข้างบนทับลง สานอีหลีเด้อเด้อบ่ได้เฮ็ดมือยองแงกยองแงก หายองแงกยองแงกน่ะมันบ่แล้ว โอ้นี่สานอีหลี นี่รุ่นใหญ่แล้ว อยู่สั้นได้ลูก
สันห้า
ปห้าแล้ว นี่นี่น้อยๆนี่ก็เฮ็ดผู้ชายน้อยๆนี่กำลังเฮ็ด เออ นี่กำลังหัดอยู่ก็มีนับหนึ่งสองสามอยู่นี่ <laughs> มือใหม่ มือใหม่ก็มี ผู้ชายก็เริ่มมาสานแล้วเด้อครับ เห็นผู้หญิงเขาเจ้าสานดอน เขาเจ้ามาทายเขาเจ้าให้ติบว่าซั่น สานก็น่าข่อยว่าซั่นเปลี่ยนคือกันเด้อนี่ ผู้ชายแห่งสานเป็นคัก บ่ได้สานเป็นอย่างเดียวนี่เก็บขอบเก็บหยังพร้อม เฮ็ดขอบเป็นเบิดพุ่นบ่ โอ้ยนี่จะขวบจักปีห้าหรือหก
ห้า
จักปีลูก
แปด
แปดแล้วเพิ่นผู้น้อยเนาะ
เจ็ด
โอ้
เจ็ด
ซ้ำนี่เพิ่นเฮ็ดขอบเป็นแล้วบ่เฮ็ดแบบนี้เป็นแล้วบ่เนี่ย เป็นแล้วบ่
ปีปอซ่า
เฮ็ดขอบเป็นเบิดแล้วเนาะ เฮ็ดขอบเฮ็ดหยังเป็นเบิดนะครับ แอบเข่านี่จนต้องสานสองอย่าง อันแรกตัวใส่เข่าอันสองตัวฝามัน บัดนี้สานเป็นจังซี่เขาเจ้าก็จะเก็บขอบแล้วก็พับ พับให้มันเป็นสองสั้น โอ้ท่าทางแฮง แจกขนมบัตร เดี๋ยวให้บัตรแจกขนมก่อน มื้อนี้จะคนได้สินับให้เบิ่ง มื้อนั้นเช้าสองมันมาหลายกว่าเก่านี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกครับมื้อนี้ เบิดบ้าน ยี่สิบหก ฮะ มาเพิ่มอีกขา ยายขนมก่อนข้างนอกน้ำเด้อยายข้างนอกน้ำนี่นี่ มามามาให้เบิด ตัดผมใหม่ก็ให้ <laughs> มา ยายเลยยายเลย น่าส่งเสริมน่าสนับสนุนให้เป็น หัตถกรรมประจำถิ่น ผมเชื่อว่าหลายคนเห็นคลิปนี้จะหูจักเมืองสบเบา หูจักบ้านนายม หูจักย้อนเด็กๆที่เพิ่นสานกระติบเด้อครับ ผู้ใหญ่ก็น่าจะซอยกันสนับสนุนเพิ่นเด้อครับ ถ่ายลง ผมว่าหลายคนนะถ่ายลงนะยูทูบเบอร์เพิ่นน่าจะมีคนเห็นมากกว่าสิบล้านคน แล้วก็มีคนหูจัก เมืองสบเบาหูจักซ้ำเหนือหูจักหัวพัน แล้วก็หูจักบ้านนายม เป็นแหล่งที่มี ลูกหลานเด็กน้อยนักเรียน สานกระติบหลายที่สุด ถือว่าลงกินเน็ตบุ๊กได้ด้วยนี่เด็กน้อยสานกระติบหลายที่สุดนี่ในลาวนี่
เออเนาะแน่
ให้บาทแจกขนม ได้แล้วบ่ขนม
เอ้
สานเป็นแล้วบ่ลูก สานบ่เป็นมาเต้นตรงนี้ไว้
เฮ้ยมันเล่นพอเจ้า
<laughs> บาทนี่ <laughs> ลูกหลานนี่เขาเจ้าสานอยู่เฮือนไผเฮือนมันบ่
แม่นแหละ
โอ้
เพื่อนไปเพื่อนมันลูกใครลูกมัน
ลูกไผลูกมันมื้อนี้เพิ่นเลยมาสานให้เบิ่งเนาะ
เออมันสั่นให้มึงก็เข้าเฮียนแล้วตัวห้อแล้วเขาก็มาหมด
เอาเขาโรงเรียนเพราะเอิญมากก็มาหมด บัดนี้สานแล้วเนี่ยไปขายไส
ใครอยู่บ้านนี้เขาลงมาเอา
เขาลงมาเอาเอง
แม่นแหละ
บ่พอกัน
บ่พอ
มื้อนี้ก็ซื้อได้หน่อยนึงเด้อผู้ใดสนใจซอยสนับสนุนลูกหลาน
เออ
ฝีมือ น้อยๆให้เพิ่นมีกำลังใจ ได้
อืมอันนี้แหละลูกสาวเฮาอันนี้
เออ ลูกสาวเจ้า
แม่นแหละ
โอ้
ผู้เดียว
สานเป็นแต่จักปีลูกสาวเจ้าเนี่ย
ถ้าก็เป็นปีนี้แหละ
เป็นปีนี้อายุเท่าใดห้าขวบ
อืม ได้ห้าปีแหละ
ห้าปีเขาจะเริ่มสานเป็น
เออหากก็เป็นเลยหากก็เฮียนก็เฮียนยะเฮียนสำบายดอก
โอ
เฮียน้ยาก
เริ่มเป็นแล้วนะ
อืมหากก็เริ่มเป็น นี่
อันนี้ก็เป็นเก่ง กระติบข้าวที่เขาเจ้านิยมกันรุ่นๆเด้อครับบ่ถือว่าใหญ่แห้ง ไม้ไผ่เด้อเย้ย
ฮะ
อันไม้ไผ่สานนี่เฮามีเป็นภูเขาพุ่นเนาะ
เออมีมีอยู่ป่าไปเอา
ยุบยุบป่านี่แม่นเบิดว่าน้ำภูเขาอ่ะ
ไม้กวัน
ไม้หยังก็
ไม้กวัน
มันมีอยู่น้ำภูเขานี่เต็มเบิดเด้อ
เออ มีเต็มหมดแล้วไปเอาอยู่ป่าหมดแล้วไปเอาอยู่ป่า
สานอีกร้อยปีก็บ่เบิด
อืมก็หมดแล้วปีมันก็หมดเออมัน
เบิดอยู่บ่
ตาย
ก็ยังมันหลายอยู่เต็มเทียบ
ไล่ก็ไม่แม่นของเฮาในของผู้อื่นเขาบ่ได้เอา
เอาอยู่ในภูเขาเอาบ่ได้บ่
อืม
เรื่องไปของมัน
เออของใครของมัน
มีเจ้าของนำบ่
เขามีไตแดนเนาะมีเป็นแดนเป็นนั่นเด้
โอ้ ยืนสานนี่สานยากจักหน่อย ก็พอสานได้ ถ้านั่งสานนี่จะง่ายกว่า ยืนสานนักเรียนมันก็สานได้เด้อครับแบบยืนสานก็ได้ ยืนสานก็ได้นั่งสานก็ได้ ถ้าเฮาแล่นสานได้บ่ แล่นสานได้บ่ลูก <laughs> สานทั้งหัวนั่นได้อยู่ โอ้สานทั้งหัวนี่ได้อยู่ เราสานอีดีเด้อบ่ได้โซ่สานทั้งหัวนี่นี่นี่
โอ้ย
แต่ว่ามันยาวแล้วอันยาวแล้วเนาะ แจกแจกขนมไปเรียบร้อยแล้ว ให้ลุงแจกติบอยู่ว่าให้ลุงเหลือค่าน้ำมันเมื่อ บ้านอยู่ไกลเด้นี่ ฟังฟังเข้าใจว่าฟังลุงเข้าใจว่า
ทาง
ฟังเข้าใจจะซื้อหยัง
เพน
สานเป็นจักปีแล้ว
เจ็ด
เจ้าอายุเท่าใด ยี่ปอใด
เก้าปี
เจ้าเก้าปี โอ้อันใหญ่แบบนี้กับอันน้อยอันใดสานยาก
มืออันใหญ่
อันใหญ่ มันยกใหญ่หนึ่งเด้อ เดี๋ยวลุงจะให้ค่าขนมเพิ่มเมื่อนั้นให้ผู้ละเสาหาพันให้ซ้ำเก่าเพราะว่าลุงจงไว้ค่าน้ำมันเมื่อบ้านไก่ อ้าวสองคนนี่ปันกันเด้อ เจ้า ผู้ชายสองคนนี่ รูปหล่อๆนี่นี่นี่กับผู้นี่นี่ปันกันเด้อลูกเด้อคนเคืองเด้อ เออ สองคนนี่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 จะซื้อหยัง
ชื่อนางพิน
นี่เด้ นั่งบุญกันนั่งคินจะปั่นกันเด้อ เออ ถ้าจะว่าปั่นจะก็ซื้อขนมกินเบิดรถ ปั่นกันได้อยู่บ่นี่นั่งหยังนี่ จะซื้อหยัง นี่เด้นั่งหยัง
นางคู
นั่งคูณ ปั่นกันได้บ่ ปั่นกันเด้อสองคนเด้อ เออ เฮาสานน้ำกันกะ หักแพงกันสองคนนี่เด้ซื้อหยังนี่
นางเพ็ญ
นี่เด้ เอาปั่นกันได้อลูกเด้อ สองคนเด้อ ซื้อหยังผู้นี้
นางเดือน
ผู้นั่นเด้ นางขินอีก ปันได้อยู่บ่ปันกันได้บ่ เอาลูกปันกันเด้อ นี่เด้ ซื้อนางหยังนี่
นางไทย
นี่เด้นางหยัง เฮ็ดเป็นคือกันเด้อนี่นะ ปันกันเด้อลูกเด้อสองคนนี่เด้อ นี่ปันกับนางนี่เด้อ เออ เอาเงินเบิดแล้วเอาได้แล้วเสี่ยวก่อนเอาอีกอยู่บ่ เอาอีก ซื้อหยังก่อนนี่
ชื่อนางหิน
นี่เด้ ปันกันเด้อสองคนนี่เด้อ เออปันกันเด้อ ถ้าบ่ปันกันก็เมื่อคืนลุง เอาอยู่บ่เอาเงินค่าขนมอยู่บ่ เฮ็ดแล้วแล้วเด้นี่เฮ็ดจนแล้ว ปันกับผู้นี้ได้อยู่บ่นี่จะซื้อหยัง
มีนาง
ผู้นี้ซื้อหยังบักละ
อยู่ทำไม
เออให้เจ้าปันให้น้องน้ำเด้อ
เมื่อเป็นแวเยอะ ปันเสมอเยอะรักเยอะ
ซื้อหยังผู้บ่าว
ซื้อข้าวไหม
เท่าไม่เท่าหยังนี่ จะปั่นกันเลยว่าสองคนนี่ ปั่นกันเด้อ เออจะปั่นกัน โอ้ยใหญ่แล้วบ่เอาทั้งหมดใหญ่แล้ว สองคนนี่ซื้อหยังเนี่ย
ซื้อนางคือ
นี่เด้ เอาปั่นกันเด้อลูก เออมันหายากลุงก็มีเท่านี้แหละ
ค่อยอะไรยาดีนะเมื่อเยอะได้ยังจะเบิด
ลุงซื้อซื้อเบียร์กินเบิดแล้ว ได้แล้วบ่ ยังปั่นกันไว้วะสองคนนี่
เออ
เออจะปั่นกับผู้ชายเนี่ยน้ำเด้อ เอ้ามึงมีครู เออเออเอาสองคนเนี่ยนะปั่นกันสองคนเนี่ยเด้อ เออนี่ ปั่นเอื้อยน้ำเด้อ ได้แล้ววะนี่ ได้แล้ว ได้แล้วบ่
เอ้ผู้นี้กับผู้นี้นี่
ยัง เออผู้นี้เด้อซื้อหยังก็
เฮ้ยมาบ่นี่ คือไพ่
ซื้อไพ่ลาน้อยๆซื้อหยังอ่ะ
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
เออ
ยังเกาะ บัวขาว เฮ้ยหนาคือบัวขาว จะปั่นเอาน้ำนี่เด้อปั่นน้ำกันเด้อ
นาดีกุนาสิมาเจ้าไพ่เออ
เอาลูก เออว่ายิบใบแสนเอาใบแสนหลดไป
เออ
เออปั่นกันหลดไป
ใจแน่
ใครว่าคนบ่มี
อืม
ปั่นกันเด้อได้พุละห้าสิบ ก็สิประมาณนี้เด้อครับบ้านเพิ่นแต่ว่าได้ของเขาไปกับบ่หลาย บ่หลายปานใดครับเพราะว่า ส่วนมากก็จะมีคน ที่เพิ่นค้าขายเพิ่นก็เอาเงินมาใส่ไว้นะครับเพราะว่าเพิ่นขายจะบ่ขายบ่แพงปานใด ถ้าขายอยู่หน้าถนนมันก็จะขายบ่แพง ร้านค้าเขาจะไปบวกอีกประมาณ สิบพัน สิบบาทยี่สิบบาทนะ อืม แต่ว่าคันเป็นนาเฮือนจังซี่จะบ่มีขายนะครับมีก็มีน้อยๆนี่ครับอีกหนึ่งบรรยากาศบรรณยมเด้อที่ว่าเด็กๆเกือบเบิดบ้านได้ก็ว่าได้นะครับอยู่หม่องนี้เลยบรรณยม ว่างจากเรียนหนังสือซอยพ่อซอยแม่หัดสานกระติบข้าวหัดให้เจ้าของมี อาชีพติดโตสานกระติบครับว่างจากการจากงาน ใหญ่ขึ้นมาเขาเจ้าก็มีอาชีพติดโตครับสานกระติบข้าว ถือว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่น่าส่งเสริมครับบรรณยมเมืองซบเบา แขวงหัวพันทั้งเหนือครับ นี่หน่อยใครเป็นมัน อันนี้บัวขาวครับ เป็นนักมวยปะ เป็นบ่นักมวยหรือสิเป็นคนสานกระติบ <laughs> ขาไปสื่อพอเล่าสองหน่วยครับสบายดีพ่อ
เจ้าสบายดี
อันนี้เป็น พ่อที่เพิ่น สืบสานให้ลูกให้หลานได้ สืบต่อฝีมือในการสานแอบเข่าสานอันนี้เขาเอิ้นหยังพ่อ
เขิงเขิง
เขิง
อันหอนห้ำน่ะ
หอนห้ำหอนเข่า
แม่น
เขิงกะเฮ็ด แอบเข่ากะเฮ็ดมีบ่หลายปานใดเด้อครับงานหัตถกรรมฝีมือเด็กน้อยนักเรียนแต่ว่าเขาเจ้าสารงามเด้ สารงามลวดลายเป๊ะ แบบนี้แอบเข่าใครสนใจก็ทักมาเด้อแต่ว่ามีบ่หลายขนาดพอดีพอดี ไปวัดได้หรือว่าไปว่างไว้ก็ได้ครับนี่สวยงาม เคิ้นว่าแอบเข่า มันเหมือนแอบยาสมัยตะกี้นะ แอบยาสมัยตะกี้แต่ว่ารุ่นใหญ่นี่บ่ได้บ่ได้ซื้อได้เพราะว่ามันใหญ่เกินไปนะ นี่แบบงามเลย มีแต่วัสดุธรรมชาติทั้งเบิดเลย ด้านในเป็นหวายด้านนอกก็จะเป็นขอบไม้ไผ่แล้วก็เป็นไม้ไผ่ทั้งเบิดเลยเป็นไม้ผู้อ่อนๆนิ่ม นิ่มบ่มีเสียนปักมือ กองเข่านั้นอยู่ไสก็มีอยู่ดอกเว้าเรื่องกองเข่าเว้าเรื่องกระติบเข่าบ้านเฮาก็บ่อึดถูกกว่านี้ก็มีโอ้ยแพงถูกกว่านี้ก็มี มันก็แม่นอยู่ครับแต่ว่าวัสดุในการสานนี่จะบ่คือกัน ลาย บ่คือกันซ้ำรถยนต์อยู่ไสก็มีแต่ว่า แต่ละยี่ห้อกับลวดลายบ่คือกันนี่ลวดลายการสานบ่คือกัน มันจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละหม่องนะเว้าถึงกระติบเข่าก็ได้แต่ว่าเว้าซื้ออยู่ไสก็มีแม่นอีหลีบ่เถียงครับแต่ว่าเว้าเรื่อง ที่มันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ ไม่ วัสดุต่างๆ มันจะจะมีเป็นบางหม่องนะครับนี่ก็สวยงาม เป็นกลมๆแบบนี้เลย แบบนี้ก็งามเหมือนกันมันจะเป็นทรง แหลมๆขึ้นมาจักหน่อยนึงแต่ว่าขอบมันนี่โอ้เก็บงามแห้ง นี่ ราคาเท่ากันแต่ว่าแบบนี้มีบ่หลาย แน่นตัวนี้จะแน่นจักหน่อย เป็นแหลมๆขึ้นมา สวยงามมีประมาณนี้นะครับมีบ่หลายอันนี้เป็นแบบ ทรงทอ แต่ว่านี่ตัวนี้เป็นแบบกวยขึ้นมาจักหน่อยเนี่ยคนละทรงนิดเดียว คนละทรงนิดเดียวผู้ใดมักทรงใด ตัวนี้ขึ้นมาแหลมๆนะพ่อเนาะ
เจ้า
แหลมน้อยๆครับ กะสวยงามคนละแบบแล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้มักอันนี้นะครับไม้ที่เขาเจ้าเอาไว้สานแอบเข่า
โอ้นี่บ่
แม่นเบิ่งป้องมัน สองป้องท่วมหัวบาทป้องหนึ่งกับเมตรเนาะ
อืมงามเลย
ยาวแห้งตัวนี้เพิ่นจะไปเฮ็ดต่อเข่า ไม้ขวัญไม้ขวัญนี่ป้องเดียวนี่ ป้องเดียว โอ้โห อันนี้ไม้ป้องเดียว
ยาว
ยาวซ้ำผีเลย อ่อนน้ำเนาะอ่อนแล้วก็นิ่มน้ำ
เกือบเมตรหนึ่งเลย
นี่ละไม้เฮ็ดแอบเข่าครับ
โอ้นี่นี่เมตรหนึ่งนี่ นี่เมตรหนึ่งเลย
เมตรหนึ่งเลย แล้วก็มีหลายเลยครับพุ่น แนมไปทั้งภูเขาพุ่นครับเห็นบ่ แมนเบิดเด้อครับ เต็มภูเขาเลยแล้วก็มีภูเขาหลายหน่วยนำ แมนเบิดเลยทั้งเบิดเลยเป็นไม้ไผ่ทั้งเบิดเลยเพิ่นมาตัดไม้นะครับมาสองคน บาดเอากล้วยเรากล้วยหวีห้าพันครับหวีบักง่ายหนึ่งซื้อมาตะบันพ่นไส้ แซงว่างแซง จักแซงยังโมหู บ่แซงบักพร้าวก็แซงหมู่เลยไป บ้านวังแซงบ้านหลังกำแพงเขื่อน ตลาดน้อย บ้านอันขนมมาเวิดแล้ววะ เอามานี่ไงเด็กนี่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 อยู่แอลอยู่อันยังนี่นี่นี่เอาขนมมาแจกกันนะนี่กินอยู่วะนี่ โอ้ยังน้อยอยู่กินมันเป็นดอก สมเกี่ยงมั่นเผือก บักนาว เห็ดหูหนู บ่พ่อ เห็ดหูหนู
แม่นละ หูหนู ภาษาสำเนื้อเขาว่า
ดอกบักฮุงก็ขายได้เด้อ อู้บ้านเฮาบ่ขายเด้อดอกบักฮุง บักฮอดต้นมันทิ่มบักฮุงผู้ เขาเจ้าซุปเด้อ
ดอกมะฮงแซ่บไหม
แวะตลาด บ้านน้องน้องแซงบ่
วังเสียง
วังแซง
วังเสียง
วังเสียงเออวันวังเสียง อันคุยกับแม่แล้วไว้ให้แล้วขุดอันนอกล้วย กล้วยเขา มันบ่ กล้วยเขาได้สี่นอ เขายังว่าจะว่าเขาปากนี่ละ เพิ่นอยู่ติดกับภูเขาเด้อบ้านนี่ เพิ่นบ่ค่อยมีอัน แนวขายเพิ่นเลยเอาหญ้ามาขาย
เอายามาขาย
ขายฮอดหญ้า ให้งัวบ่
เออยางัว
เอาไปให้งัวบ่
อันนี้เอาเอาขนม
ให้คน คนก็กินหญ้าบ่อย่างนี้ สุปเด้อครับหญ้า
เนาะมันก็จังผู้เอาเออเนอะ
ใช่ แต่ละบ่เท่าไหร่ล่ะนอกล้วย ใช่ล่ะคงเจ้าของนอกล้วยเท่าเท่าไหร่
โอ้ย
บัตรเอาขึ้นรถบัตร
เจ้าที่ให้ตัวได้ก็ให้
ฮะ
เฮอคอยตัวเลิกก็เฮอ
ให้ห้าพัน เฮ้อ
พันก็ให้
ใส่จะไปขุดมาจะใส่
อันนี้
ฟังพุ่นให้จะได้เครื่องมาได้
มามาคำขัวหน่อยหัน
ปาด
เปมาใช้
เอาใส่ขามขวามา
เออเอาพูด
ใส่ใส่ใส่ขวานี่ใส่
อันนี้ คำขัว
ขัวหน่อยน้ำไหลแห้งๆน่ะ
เด้อ
นั่นบ่นั่นบ่นั่นบ่ เราไปแบกพุ่นเด้อพุ่นเด้อสวนเราอยู่พุ่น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  แบกแล้วเอาขามขัวหน่อยนี่มา โอ้ยป่าบ่มีบ่แม่
มีหนอ
มีเนาะ ให้หมด
เอาขอบใจเด้อ
เจ้าค่าขนมหลานหน่อย
เออ
เจ้าเจ้าเจ้า
ขอบใจ
ซื้อก็บ่มีหมอง เอาเอา ซื้อก็บ่มีหมองเฮ็ดกิน ซื้อบักกัน บักอันนี้ซอยมั้งบักยังก็เฮินบักสมเขียวหวานบ่ โลเท่าใดบักสมเขียวหวาน ใส่ถุง โอ้แม่ค้างามโอ้โทษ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  แม่ค้างามก่อน ทายแม่ค้างามก่อน งามจนมีลูกคนละไป เออ
งามจนไม่ลูก
ส่วนหลายเขาเจ้าเฮ็ดหยังแม่อยู่นี่เฮ็ดไร่บ่
ไอ้ไทย
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
เฮ็ดสวน โอ้เดี๋ยวช่วง
ยามลงมาเอาก็ได้
หลังปีใหม่เดี๋ยวหาแนวมาแจก
เอาตืมให้สองหน่วย
แม่นแม่น
ดูใจดีแท้ อันนี้ลูกสาวอ่ะ
ลูกสาว
หน้าตาดีคือเจ้าเลย
เหมือนกันเป๊ะ
เท่าไหร่
เศร้าค่ะ
เอา เสาหาตื้มให้พร้อม
เอา อันนี้
ไอ้หยังวะนี่ไอ้หยังวะนี่
เอาไห้เราเอาไห้ เอาไห้อันนี้นะ
เอาให้
เออเอาไห้
โอ้ยน้ำจิตน้ำใจ
ตอนไปซิมเบิ่ง
ทั้งหลังมันบ่ให้บ่
อ่าทั้งหลังนี่ใบมันใหญ่ก่อนแม่จะเอาไปให้ลูกเพอ
จะเอ๋
ใบมันใหญ่จะไปให้ลูกเพอหลาน
หลานบ่ โอ้บ่ให้ว่าหยังบ่
บ่บ่ให้เนาะ
เออเราให้ เอาถือ
บางนั้นไว้ของลูกไส้แม่นของแม่เฒ่า
งามแล้วนี่นะ
ใช่ล่ะซื้อหยังหน่อยอีก
งามบ่คล่องเลยนะ
เท่าไหร่
ห้าสิบ
ปลดปลดเอาบัดปลดเอาเออ เห็นไปตาเสี่ยวไปมันยังอยู่อยู่ เอา
<laughs> เจ้าเจ้าขอบใจเลย
ให้กำลังใจ
เอาเอาเอา
อีหยังมาดิ
เผาไปกินไปเอาเอาเอาบ่ของตอนของตอนเอาเอากำลังใจแด่
โอ้ยบ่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  บ่ได้กิน โอ้ย
ของตอนเด้
บางหันเนียน
อ
บางหันเขาให้มากก็ให้ตำรวจอยู่หันล่ะ
มันหวานบ่
ฮะ
อันนี้มาสำเนื้อนะเขาว่ามะกาดเนาะ
มักกาด
มะกาด
หวานมันบ่พ่อ
หวานหวานมั้นไปหอดเวียงจันทน์มันจะเป็นมะเผาเนี่ยมันเผา
โอ ย โอ้ถ้ามันถ้ามันลงซ้ำเหนือไปมันจะเปลี่ยนชื่อ
เออมาหอดสำเนื้อเปลี่ยนสื่อโลดเลย
เป็นมันเผา แต่ว่าตอนนี้เอิ้นว่า
มะกาด
มักกาด
เจ้า
โอ้บัก
ให้เลี้ยงมา
มักกาด บัดนี้ตั้งที่เขาเอิ้นว่าเอ็มอยู่บ่เอ็มอยู่บ่
บ่บ่แม่นเมียเอาไปป่า
บ่อันแม่แม่นี่เอิ้นเอ็มอยู่บ่ชนเผ่ายังงอเมื่อกี้เอ็มบ่
เออแม่นละแม่เอิ้นเอ็ม
เอ็ม ชนบันพ่นทราย เขาเจ้าขายอยู่ตลาดเขาว่า เอ็มเอ็มเขาว่าเอ็ม เอ็มบ่
แม่นละ
เอ็มลูกเอ้ยเอาซอยเอ็มเลยบ่
เออเอ็มร้อยบ่
เออ เอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็ม ใส่ห้องเจ้าใส่ห้องเจ้า เจ้าขายหยัง
ขายนี่
ใครมาเฟดนี่ใครมาเขือ
มันบ่กินหรอก
เออมามาบักเพชรมาซื้อซอย เอานี่บ่เอาแต่ดอกบักฮวงซื้อบักเพชรซอยเอาถุงหนึ่งพ่อถุงหนึ่งเออพ่อพ่อพ่อถุงเท่าไหร่
หกสิบ
เออที่เหลือติบติบ
ขอบใจเด้อ
เจ้าปลาบาทเฮาไปเด้อแม่เด้อ
เออไปสุขดีเนอะ
เจ้าส่งดีเลย
เดี๋ยวมาใหม่เด้อ
เออ เดินทางปลอดภัยเอาไว้
นี่นี่
เอาอ่ะ
ว้าวจังซั่น
นี่ยานมือนี่นี่มือนี่เอาอ่ะ โอ้ยานยานเด็กเปลี่ยนโอ้เด็กยักไรแล้วเอา
เอ้ย
เน่โอ้ ยานเอา ยานเอาเนาะ
ได้ยาคนสันผู้นี้ สองพาตัว เฮ็ดจังได๋คือได้ไว้ว่าแท้ ได้ยาคนสันผู้นี้ ป้าโถ ผู้นี้ได้ยาคนนี่
โอ้ยสาม
โอ้ย <laughs> มีแต่ผู้หญิงและผู้ชายเขาจะไปเวียกเบิด
งามเนาะ
แอบเข้าก็งามกระตาก็งาม คนขายก็งาม
คนละย่อง คนละย่องแล้ว
อยู่มันก็ลืมเด้อมันก็ลืม
กะลุ่น
สั่งไว้
วันฮัดลุ่น
งาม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 
เอาอันนี้ตัวอะไรล่ะเนอะ
อะไร
สิบ
เท่าไหร่นี่
ห้าสิบคือเลี้ยว
มันเก่าเหรอรถเนี้ย
เก้าเลยกูยังให้ได้ชื่อ
<laughs> บ่ทันได้เซอร์บ่ทันได้ใส่
ไม่ใช่
เพิ่นเป็นชนเผ่า
ยังมา ยังมันเนาะ
ไตแดงเนาะเออไตแดงอยู่นี่ก็จะมีไตแดงไตดำไตขาว เฮานี่เป็นไตเขียว ของเจ้าหมดบ่ ของเจ้าวะเออทั้งหมดติดนี่ไว้ ติดนี่ก็ไล่แต่ว่าติดนี่ก็ได้ ของเจ้าเสียหนาว เจ้าเด้อมาแม่
เออขอบใจหลายๆเนอะ
เสื้ออันละห้าสิบพันเป็นเงินไทยประมาณอันละแปดสิบบาทผู้ใดอยากได้นำลักษณะการพายเขาเจ้าก็จะหอยลงมานี่แล้วก็หอยใช่นี่ เวลาเขาจะพายไปเขาจะย่างแตะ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 
มันมีหูแหละอันนี้ ไฟตั้งแตงตั้งแตงแล้วอันนี้
เก็บผักเก็บนั่นเก็บนี่ใส่ เออเก็บเงินเก็บหยังใส่ในนี่
เงินก็หลายอะคันมีหลายอ่ะ
มัดเบิดละบ่นี่เบิดละบ่